ตอนที่สาม ว้าวุ่นใจ เช้าวันใหม่ ภายใต้ผ้าห่มผืนใหญ่ เสียงลมหายใจเข้าออกของสิ่งมีชีวิต ยังคงเป็นจังหวะสม่ำเสมอกัน ในเวลาที่ยังไม่ถึงหกโมงเช้านั้น ท้องฟ้ายังคงมืดสลัว เป็นสกายที่เริ่มจะรู้สึกตัวตื่นขึ้นมาก่อน แต่เปลือกตาคู่สวยยังคงปิดอย่างสนิท ด้วยความอบอุ่นที่แผ่ซ่านไปทั่วร่างกายของเขานั้น ทำให้เขารู้สึกอบอุ่นหัวใจ สบายและปลอดภัยอย่างแปลกประหลาด สกายขยับตัวเบียดชิดก่อนจะกอดตะกองเอาความนุ่มนิ่มนั้นเข้าหาตัวอย่างหวงแหน อืม เอ อย่าดิ้น ดาง่วง น้ำเสียงแหบพร่าบ่นงึมงำอยู่ในลำคอ พร้อมกับเอาตัวเองซุกเข้ากับร่างของอีกคนที่นอนอยู่บนเตียงเดียวกัน และผล็อยหลับไปอีกครั้ง เสียงนาฬิกาปลุกดังขึ้นในเวลาเจ็ดโมงเช้า มีร่างร่างหนึ่งงัวเงียตื่นขึ้นมาอย่างช่วยไม่ได้ นี่เช้าแล้วเหรอ ทำไมอยากนอนต่อจัง ดารินค่อยๆลืมตาขึ้นอย่างยากลำบาก ทำไมเธอถึงรู้สึกว่าเตียงหนานุ่มที่นี่นอนสบายจัง แทบไม่อยากลุกตื่นขึ้นมาเลย มันช่างเหมาะกับวันหยุดที่เธอจะได้นอนกลิ้งไปมาอยู่บนเตียงจนเบื่อ เปลือกตาบางค่อยๆยกปรือขึ้น ศีรษะที่หนุนแนบสิ่งที่คิดว่ามันคือหมอนนุ่ม กลับกระเพื่อมขึ้นลงเบาๆอย่างเป็นจังหวะ อีกทั้งลมอุ่นๆยังคงรดศีรษะเธอจนรู้สึกอบอุ่นอย่างบอกไม่ถูก วงแขนกว้างปัดไปไปมา เมื่อรู้สึกตัวว่าตัวเองกำลังโอบกอดบางสิ่งอยู่ หัวสมองเริ่มประมวลผลอย่างรวดเร็ว ว่ามันไม่ใช่หมอนข้าง และมันไม่ใช่เอรินฝาแฝดของเธอ สายตาปรับโฟกัสพร้อมยันตัวเองผละออกมาเล็กน้อย ก่อนจะพบว่าเธอกำลังกอดรุ่นพี่ของเอรินอยู่ และรุ่นพี่คนนี้ก็กอดตัวเธอเอาไว้เช่นกัน ดารินตกใจก่อนจะผละตัวเองลุกนั่ง จนทำให้คนที่นอนหลับอยู่สะดุ้งตื่นตามกัน สกายตื่นขึ้นมาด้วยความมึนงง อืม ตื่นแล้วเหรอ แล้วรีบลุกอะไรขนาดนั้น ทำพี่ตกใจหมด สกายยกมือขึ้นมาปิดปากขณะที่กำลังหาวอดวอดด้วยอาการที่ยังง่วงนอน คือ ฉันตกใจเสียงนาฬิกาปลุกน่ะ เลยตกใจตื่น ดารินพูดตอบออกไปด้วยความตื่นตระหนก หัวใจเธอยังคงเต้นระรัวเมื่อมองไปยังรุ่นพี่ของเอริน อืม แกไปอาบน้ำแต่งตัวก่อนปะ พี่ขอนอนต่ออีกหน่อย ถ้าอาบน้ำเสร็จก็ปลุกพี่ด้วยละกัน ว่าเสร็จ สกายก็ซุกตัวเข้าผ้าห่มผืนใหญ่อีกครั้ง ดารินเองก็รีบลุกพร้อมเข้าห้องน้ำไป ด้วยความรู้สึกประหลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นกับหัวใจดวงน้อยๆของเธอ คงไม่ใช่หรอกมั้ง ที่เธอจะรู้สึกหวั่นไหวกับอีกคน เราเพิ่งเจอกันแค่วันเดียวด้วยซ้ำ มันคงไม่เร็วขนาดนั้น ที่เธอจะรู้สึกกับอีกคน ไม่ใช่แน่ๆ รถบัสจอดสนิทอยู่ที่ลานจอดรถของสาขา นักศึกษาทั้งหลายต่างทยอยเดินลงมา พร้อมกับแยกย้ายกันกลับ ดารินเดินมายังรถคันหรูของเอรินที่จอดอยู่ห่างออกไปจากลานจอดรถ เพราะกลัวใครจะเห็นและผิดสังเกต เสียงประตูรถปิดลง พร้อมกับร่างบางที่แทรกตัวเข้ามาในรถที่มีเอรินนั่งในที่ที่คนขับ เป็นไงบ้าง สนุกไหม ไม่สนุกเลย ดาต้องคอยระวังตัวตลอดเวลา เอาเวลาที่ไหนมาสนุกกัน ไม่เหมือนเอสักหน่อย ไปสัมมนามาคงแฮปปี้อะสิ อืม เจอนักธุรกิจเก่งๆทั้งนั้นเลย โคตรดีอะ เมื่อสองแฝดทักทายกันเสร็จ เอรินก็ออกรถกลับไปยังคอนโดที่พักทันที สกายเดินเข้ามาในบ้านหลังใหญ่ก่อนจะเจอกับพี่ชายของตนเอง เวหาที่นั่งอยู่ห้องนั่งเล่น เวหาแก่กว่าเธอสี่ปี และตอนนี้พี่ชายของเธอก็ทำงานบริหารอยู่ในบริษัทของครอบครัว กลับมาแล้วเหรอ น้องรัก ค่ะ พี่เวหา แล้ววันนี้พี่ไม่เข้าบริษัทเหรอ มานั่งชิลทำไมตรงนี้ พี่ก็ขอหยุดพักสักวันหนึ่งสิ เมื่อวานไปสัมมนามาทั้งวัน เออ พี่เจอรุ่นน้องของสกายด้วยนะ ที่เป็นหลานคุณพศิน เจ้าพ่อโลจิสติกทางน้ำน่ะ ชื่ออะไรนะ ที่มีฝาแฝดเป็นดาราอะ เอรินเหรอ อืม นั่นแหละ เอริน แต่พี่ไม่ได้เข้าไปทักทายนะ แค่เห็นผ่านๆน่ะ เอ้ย ไม่สิ เอรินไปจิตอาสากับฉันนะพี่เวหา เหรอ งั้นคนในงานสัมมนาก็เป็นอีกคนที่เป็นดารางั้นเหรอ ว้า เสียดายจัง ถ้ารู้ว่าเป็นฝาแฝดที่เป็นดารา พี่จะขอถ่ายรูปด้วยเสียหน่อย เวหาแสดงสีหน้าออกมาอย่างเสียดาย สกายเดินขึ้นชั้นสองไปยังห้องนอนของตนเอง เมื่อทำธุระเสร็จเรียบร้อย เธอก็กลับมานอนเล่นที่เตียงนอน ในหัวสมองยังคิดไม่ตกกับคำพูดของพี่ชายเมื่อครู่ มันแปลกๆ และฟังดูย้อนแย้งกันอยู่นะ ว่าน้องสาวฝาแฝดของเอริน ที่เป็นนักแสดงอยู่ในวงการบันเทิง จะไปงานสัมมนาเกี่ยวกับเรื่องบริหารด้านโลจิสติกทำไม ถ้าเป็นเอริน เธอจะไม่แย้งในใจเลยสักคำ แต่นี่มันไม่ make sense เอาเสียเลย หรือว่าเธอแค่คิดมากไป คิดอะไรของเราวะ ไม่ใช่หรอกมั้ง ที่ไอเอริน มันจะให้น้องสาวฝาแฝดของมันมาทำกิจกรรมอาสาแทน สกายได้แต่บังคับความคิดของตัวเองให้คิดแบบนั้น ว่าคนที่ไปกิจกรรมอาสาคือเอริน แม้ความรู้สึกในใจยังค่อนคิดและขัดแย้งกับหัวสมองแบบขั้วตรงข้ามก็ตาม แค่คิดว่าหากคนที่อยู่กับเธอคือน้องสาวฝาแฝดของเอริน พลันหัวใจก็เต้นแรงขึ้นมาอย่างควบคุมไม่ได้ แค่คิดถึงกลิ่นกายของอีกคน กอดอันอบอุ่นของอีกคน เธอปฏิเสธไม่ได้เลย ว่าเธออาจหวั่นไหวไปแล้ว หวั่นไหวกับคนคนนั้นที่ไม่ใช่เอริน ตกดึก ดารินที่นั่งไดร์ผมอยู่หน้ากระจก ไม่รู้ทำไมใบหน้าของรุ่นพี่คนนั้นยังคงรบกวนจิตใจ และคอยวนเวียนอยู่ในหัวของเธอ ไม่ว่าเธอจะทำอะไรก็ตาม ก็ไม่อาจสลัดภาพสายตาคู่นั้นที่เธอเผลอจ้องมองเข้าไป ราวกับถูกมนต์สะกดตั้งแต่แรกพบ หรือแม้กระทั่งที่เธอนอนกอดเขา แล้วอีกคนจะรู้ตัวหรือเปล่านะ ว่าเรานอนกอดกัน ทำไมเธอต้องพยายามหาคำตอบกับเรื่องนี้ ทำไมเธอต้องการอยากรู้ ว่าถ้าหากเขาเองก็รู้ตัว แล้วเขาคนนั้นจะคิดยังไงบ้างนะ ฮ่า ทำไมเอาแต่คิดถึงอยู่ได้ เสียงเคาะประตูดังขึ้น เอรินเพิ่งอาบน้ำเสร็จก็เดินมาเปิดประตูทันที ร่างที่เตี้ยกว่าเธอเล็กน้อยแทรกตัวเข้ามาในห้อง พร้อมกับกอดหมอนข้างยีราฟก่อนจะนั่งลงบนเตียงนุ่ม คืนนี้ดาขอนอนด้วยนะ อยู่ห้องคนเดียวนอนไม่หลับอ่ะ อืม มีเรื่องอะไรให้คิดมากหรือเปล่า มีอะไรเล่าให้เอฟังได้นะ อืม เอกับพี่สกาย เอเคยนอนเตียงเดียวกันไหม ก็เคยอยู่สองสามครั้งอะ ถามทำไมเหรอ มีอะไรหรือเปล่า พี่เขาไม่ได้ถีบดาตกเตียงหรอกใช่ไหม เพราะพี่สกายไม่ชอบให้ใครมาแตะเนื้อต้องตัวสักเท่าไหร่ เอ้ย เปล่า ทำไมต้องคิดว่าพี่เขาต้องถีบดาตกเตียงด้วยล่ะ ก็เวลาดานอน ดาชอบนอนกอดทุกสิ่งอย่างที่อยู่บนเตียงนี่ กับเอดาก็กอด แล้วกับพี่สกาย ดาไม่กอดเหรอ ก็เผลอกอดอยู่นั่นแหละ แต่พี่เขาคงไม่รู้ตัวหรอกมั้ง เพราะดาตื่นก่อนก็แอบตีเนียน ดูเหมือนพี่เขาจะไม่รู้ตัวจริงๆ แล้วมันทำให้ดานอนไม่หลับยังไง เองง หรือดาคิดอะไรกับพี่สกายหรือเปล่า ดูทำตัวแปลกๆนะ ไม่รู้เหมือนกัน คิดหาคำตอบไม่เจอเลย เอคิดว่าดาควรทำยังไง ทำไมดาเอาแต่คิดถึงพี่เขาแบบนี้ มันหงุดหงิดที่ไม่รู้ว่าทำไมดาต้องเป็นแบบนี้ พูดมาขนาดนี้แล้ว รู้ใจตัวเองสักทีเถอะ ว่าดาอะชอบพี่สกายเขาแล้ว <laughs> บ้าน่า ไม่จริงหรอก เอเอาอะไรมาพูด ดาเจอพี่เขาแค่สองวันเองนะ เอาอะไรมาชอบ เหรอ แล้วที่เป็นอยู่ตอนนี้คืออะไร เอจะคอยดู ถ้าเป็นพี่สกาย เอเชียนะ ชอบก็ไปจีบเลยสิ ชักช้าลีลา เดี๋ยวก็มีคนแย่งไป พี่สกายอะ ฮอตจะตาย หน้าตาก็ดี ฐานะทางสังคมดี ชอบช่วยเหลือสังคม มีจิตอาสา เป็นคน perfect คนหนึ่งเลยล่ะ ได้ทีแล้วอวดใหญ่เลยนะ ดีขนาดนี้ ทำไมเอไม่จีบซะเองล่ะ นอนละ ฝันดี ดารินล้มตัวลงนอน พร้อมกับกอดเจ้าหมอนข้างหน้าตาน่ารักเอาไว้ พอมาคิดตามที่เอรินพูด เธอก็เหมือนจะรู้ใจตัวเองที่มีต่อรุ่นพี่คนนั้น ว่าเธอแอบหวั่นไหวและคงชอบอีกคนไปแล้ว บอกแล้วไงว่าพี่สกายไม่ได้ชอบแบบเอ เราสองคนมันเวเดียวกัน เอรินพูดก่อนจะล้มตัวลงนอนตามดารินไป เสียงแอปพลิเคชันยอดฮิตดังขึ้น เอรินที่กำลังล้มตัวลงนอนเมื่อครู่ ก็หยิบโทรศัพท์มือถือขึ้นมาอ่านทันที เอริน พรุ่งนี้ว่างไหม พอดีพี่ถูกทางผู้ใหญ่นัดเดทลูกสาวบริษัทคู่ค้าน่ะ พี่อยากหาใครสักคนไปเป็นคู่ด้วย แกช่วยไปเป็นเพื่อนพี่หน่อยนะ ได้สิ ที่ไหนล่ะคะ ร้านอาหาร เวลา สิบสี่นาฬิกาน่ะ โอเค แล้วเจอกันค่ะ ใครแชทมา แอบมีแฟนตั้งแต่เมื่อไหร่ เสียงแจ้งเตือนเมื่อครู่ทำให้ดารินหันไปถามเอรินอย่างสนใจ ดึกๆแบบนี้ ถ้าไม่ใช่คนคุยหรือแฟนจะเป็นใครไปได้ล่ะ พี่สกายน่ะ แชทมาชวนไปร้านอาหารในวันพรุ่งนี้ ไปกันสองคนเหรอ เปล่า พี่เขาขอความช่วยเหลือน่ะ เหมือนจะถูกทางผู้ใหญ่จับคู่เดทให้ เอก็ไปเป็นไม้กันหมาให้เฉยๆ คู่เดท ผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้หญิงสิ เพราะเรื่องรสนิยมความชอบ เรื่องนี้ทางครอบครัวพี่เขารับรู้และยอมรับ เอรินพูดอย่างยิ้มๆให้ดารินไป เพราะคนอย่างดารินก็ฟอร์มจัดไม่เบา ถ้าไม่มีแรงกระตุ้นก็คงไม่คิดจะทำอะไร บอกแล้วไง ถ้าชอบต้องรีบจีบ เดี๋ยวก็อดหรอก ช ทำไมดาต้องทำแบบนั้นด้วย ว่าเสร็จ ดารินก็หันหลังให้คู่แฝดของตนอย่างงอนๆ พร้อมกับความสับสนที่ตีกันวุ่นวายในหัวสมองของเธอเองตอนที่สี่ น้ำหอม ณ ร้านอาหาร ในร้านอาหารสุดหรู มีสาวสวยสองคนนั่งอยู่ตรงข้ามกัน การพบปะกันในครั้งนี้ เป็นความต้องการผู้ใหญ่ของทั้งสองฝ่าย ที่อยากจะสร้างความสัมพันธ์ที่มีให้แน่นแฟ้นขึ้นกว่าเดิม สกาย สาวหน้าสวยมาดเท่ ลูกสาวคนเล็กของตระกูลที่เป็นเจ้าของโลจิสติกส์ทางอากาศที่ใหญ่ที่สุดในประเทศ และคู่เดทที่ถูกทางครอบครัวของเขาจับมาให้ ก็คือไลลา ลูกสาวของเพื่อนสนิทมารดาของเธอ ที่พวกท่านเคยให้คำสัญญากันเอาไว้ตั้งแต่พวกเธอยังเด็กๆ ทานนี่สิคะพี่สกาย อร่อยนะคะ ไลลาตักอาหารให้สกายอย่างเอาใจ หญิงสาวค่อนข้างถูกใจและสนใจสกายเป็นอย่างมาก สกายเป็นคนวางตัวดี ไม่พูดคุยโม้โอ้อวดเหมือนกับคู่เดทที่ผ่านๆมาของเธอ นอกจากสกายจะหน้าตาดีแล้ว สกายยังดูมีอะไรๆที่น่าสนใจและน่าค้นหาเป็นอย่างมาก นั่นจึงทำให้ไลลาอยากพัฒนาความสัมพันธ์กับอีกคนให้มากกว่านี้ ขอบคุณค่ะ น้องไลลาทานเถอะ ไม่ต้องตักให้พี่ก็ได้ค่ะ สกายพูดรักษาน้ำใจอีกคน แต่ใจกลับจดจ่อว่าเมื่อไหร่คนที่นัดให้มาหาจะโผล่หน้ามาสักที ขอโทษนะคะที่มาช้า รถติดเป็นบ้าเลย บุคคลที่มาใหม่ถือวิสาสะนั่งลงข้างๆสกาย ไลลาเห็นคนที่มาใหม่ก็ตกใจ ไม่คิดว่าจะเจอใครบางคนที่นี่ ที่ที่เป็นนัดเดทของเธอ ยายดาริน แกมาที่นี่ทำไม แล้วแกเป็นอะไรกับพี่สกายคู่เดทฉันยะ ไลลาพรวดลุกขึ้นยืนก่อนจะชี้หน้าด่าเอรินอย่างหัวร้อน เดี๋ยวก่อนค่ะ น้องไลลา นี่เอริน เป็นรุ่นน้องที่สาขาของพี่เอง และเราสองคนก็กำลังศึกษาดูใจกันอยู่ ขอโทษน้องไลลาด้วยนะคะ ที่พี่ต้องบอกความจริง พี่อยากบอกน้องไลลาว่าเรื่องระหว่างเรา เราเป็นพี่น้องกันจะดีกว่านะคะ พี่สกายว่าไงนะคะ ผู้หญิงคนนี้เป็นคนคุยของพี่สกาย แล้วยังเป็นรุ่นน้องที่สาขาที่พี่สกายเรียนอยู่ มันเรื่องอะไรกันคะ ก็ยายนี่มันเป็นเพื่อนที่สาขาของไลลาที่เรียนอยู่เหมือนกัน มันเป็นดารา พี่สกายไม่รู้จักหรอคะ ดารินน่ะ อ๋อ คุณกำลังเข้าใจผิดอยู่นะคะ ฉันชื่อเอริน เป็นพี่ฝาแฝดของดารินเองค่ะ ยายดารินมีพี่ฝาแฝดด้วยเหรอ เรื่องจริงเหรอ แล้วเธอก็เป็นพี่ฝาแฝดของยายดารินงั้นเหรอ ค่ะ ถูกต้องค่ะ ฉันกับพี่สกายก็กำลังคบกันอยู่ หวังว่าที่ฉันมาวันนี้ คุณคงเข้าใจว่ามันหมายความว่าไง ขอโทษที่เสียมารยาทนะคะ เพราะฉันเองก็ไม่ยอมเสียคนรักให้ใครไปเหมือนกัน เอรินพูดอย่างจริงจัง จนไลลาเองก็อึ้งไปตามๆกัน ร่างสูงทำทีคว้ามือรุ่นพี่ของตนมากุมไว้หลวมๆ และโอบไหล่ของสกายเอาไว้เพื่อแสดงความรักให้ไลลาเห็น ก่อนหญิงสาวจะทนเห็นไม่ได้ ลุกขึ้นยืนพร้อมกับเดินกระแทกเท้าออกไปด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัว ปล่อยพี่ได้แล้วเอริน ขอบใจที่มา แต่แกก็เล่นใหญ่เกินไปนะ พูดซะจนขนลุก นี่ฉันไม่แน่ใจแล้วสิ ว่าแกคือเอริน หรือน้องฝาแฝดของแกที่เป็นนักแสดงกันแน่ แสดงดีเกิน ถ้าฉันบอกว่าฉันไม่ใช่เอรินล่ะ พี่จะเชื่อไหม ไอ้น้องบ้า อย่ามาทำเป็นเหนือกว่า ฉันรู้จักแกดี แกหลอกฉันไม่ได้หรอก ทานอะไรไหม พี่เลี้ยงเอง สกายสั่งอาหารมาให้เอรินทานแบบชุดใหญ่ไฟกระพริบ ถือตอบแทนที่สกัดคู่เดทของเธอได้สำเร็จ แต่หากเรื่องนี้ไปถึงหูผู้ใหญ่ล่ะ เธอคงต้องคิดหาคำตอบแก้ตัวอีกตามเคย ทานเสร็จจากนี้แกมีธุระไปที่ไหนอีกหรือเปล่า มี ฉันมารอรับดารินกับคอนโดน่ะ ดารินมีงานอีเวนท์ที่ห้างนี่แหละ หรอ น้องสาวฝาแฝดแกอยู่ที่นี่หรอ ขอฉันตามไปด้วยสิ ไม่มีที่ให้ไปเหมือนกัน ยังไม่อยากกลับบ้าน และไม่อยากกลับคอนโดด้วย แค่ได้ยินชื่อคู่แฝดของรุ่นน้องคนสนิท ก็ทำให้เธอตื่นเต้นและอยากเจอ เอาจริงๆ เธอยังไม่เคยเจอดารินนักแสดงชื่อดังคนนั้นอย่างเป็นทางการเลยสักครั้ง อีกอย่างสิ่งที่ยังคงค้างคาในหัวใจ เธออาจได้รับคำตอบเสียที เอรินมารับดารินโดยมีรุ่นพี่คนสนิทติดสอยห้อยตามมาด้วย เขาสวมแมสปิดบังใบหน้าพร้อมกับหมวกแก๊ป เพราะไม่อยากให้เป็นที่สนใจ และไม่อยากให้ใครเข้าใจผิดคิดว่าเธอเป็นดาริน แกต้องทำแบบนี้ตลอดเลยเหรอ เวลาออกมาข้างนอก สกายถามด้วยความสงสัย เป็นบางครั้งน่ะ ถ้าอยู่กับดารินข้างนอก ฉันไม่อยากเป็นจุดสนใจ ไม่ชอบให้ใครมาวุ่นวายกับชีวิตของฉันสักเท่าไหร่ สกายพยักหน้าอย่างเข้าใจ เพราะบางครั้งเอรินก็เป็นคนมีโลกส่วนตัวสูง หลังจากดารินเสร็จจากงานอีเวนต์ เธอก็เดินมายังคาเฟ่แบรนด์ดังที่เอรินนั่งรออยู่ สองสายตาสอดส่องมองหาคู่แฝดของตน ก่อนจะเห็นเอรินยกโบกไม้โบกมือให้สัญญาณ ร่างบางเดินตรงไป หากแต่มีใครบางคนที่เธอไม่คิดว่าต้องมาเจอกันที่นี่ ก็นั่งอยู่ด้วยที่นี่ นั่งก่อนสิ นี่พี่สกายรุ่นพี่เอเอง พี่สกายคะ นี่ดาริน น้องสาวฝาแฝดฉันเอง เอรินทำทีไปแนะนำทั้งคู่ให้รู้จักกัน ดารินทำตัวไม่ถูก ที่จู่ๆรุ่นพี่ของเอรินก็ฉีกยิ้มให้เธอ ราวกับทั้งสองคนเพิ่งเจอกันครั้งแรก แต่มันก็ใช่แล้วนี่ ที่เราเพิ่งเจอกันครั้งแรก ในฐานะดารินและรุ่นพี่สกาย สวัสดีค่ะ พี่สกาย ดารินพูดทักทายอีกคนก่อนจะนั่งลงข้างๆเอริน ซึ่งทำให้เธอและสกายหันหน้าเข้าหากันพอดี ดารินลอบมองสำรวจอีกคนอย่างเนียนๆ สกายในลุคเชิ้ตเชิ้ตสีฟ้าอ่อน แมทกับกางเกงขายาวสีนูด พร้อมกับเก็บชายเสื้อเข้าในลวกๆ โชว์หัวเข็มกลัดแบนหรู ก็ทำให้อีกคนดูดีอย่างมาก มือไม้ของเธอเริ่มเย็นเฉียบ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะกลัวถูกจับได้เรื่องข่าวนั้น หรือเพราะอีกคนดูดีมาก เธอก็ไม่อาจเข้าใจ สวัสดีน้องดารินเช่นกันค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักอย่างเป็นทางการนะคะ สกายพูดอย่างมีเลสไนก่อนจะเผยยิ้มที่มุมปาก จนทำให้สีหน้าทั้งเอรินและดารินเลิ่กลั่กจนไปต่อไม่เป็น เออ ดา เมื่อกี้คู่เดทของพี่สกายอะ ทักเอเป็นดาด้วย เธอบอกว่าเธอเรียนที่เดียวกับดา ชื่อไลลา ดารู้จักไหม อืม รู้จัก ดารินตอบออกไปอย่างห้วนๆ ทำไมเธอต้องรู้สึกหงุดหงิดแบบนี้นะ แล้วดูคู่แฝดของเธอสิ ทำไมพูดจบก็ยิ้มออกมาอย่างอารมณ์ดี มันต้องมีอะไรมากกว่านี้แน่ๆ และเธอก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกัน ว่าทำไมต้องว้าวุ่นใจแบบนี้ด้วยนะ เพียงแค่ได้ยินเรื่องของรุ่นพี่ตรงหน้าที่มานัดเดท อีกทั้งคู่เดทของอีกคนยังเป็นคนที่เธอรู้จักและไม่อยากจะเสวนาด้วย เอ ดาไปเข้าห้องน้ำแป๊บนะ เดี๋ยวมา ให้ไปส่งไหม อืม ไม่เป็นไร เดี๋ยวพี่ไปด้วย อยากเข้าห้องน้ำพอดี สกายลุกขึ้นยืนเต็มความสูงก่อนจะเดินตามหลังดารินไป ในห้องน้ำหญิง โอ๊ย ร่างบางถูกใครบางคนดันเข้ามาอยู่ในห้องน้ำเดียวกัน แถมยังเอามือปิดปากและดันเธอจนติดกับชักโครก ห เงียบก่อนค่ะ สกายเอามือปิดปากอีกคนไว้พร้อมกับยกนิ้วชี้แตะปากตัวเอง ดารินเมื่อเห็นว่าเป็นสกายก็ได้แต่นิ่ง พร้อมกับคำถามมากมายส่งผ่านสายตาว่าทำไมอีกคนถึงทำแบบนี้กัน ก่อนสกายจะกระซิบให้ดารินนั่งบนขอบปูนหลังชักโครก โดยสกายโอบเอวบางแล้วช่วยยกอีกคนขึ้นนั่ง แก พี่ดารินเข้ามาในห้องน้ำนี่แน่นะ เสียงด้านนอกดังขึ้นจนทำให้ดารินพอเดาสถานการณ์ได้ว่าคงเป็นพวกแฟนคลับที่แอบตามเธอมา ใช่ ฉันเห็นด้านหลังไวๆเข้ามาในนี้นะ ต้องอยู่ในห้องไหนสักห้องแหละ มีห้องเดียวที่ปิดประตูไว้ ไม่ผิดแน่ เอาไง รอหน้าห้องน้ำนี้เลยไหม เสียงแฟนคลับที่ข้างดารินสนทนากันจนคนที่แอบอยู่ในห้องน้ำได้ยิน ด้วยความที่ห้องน้ำมันแคบ ทั้งสองจึงเบียดแนบชิดกันยิ่งกว่าเดิม สกายเงยหน้าขึ้นมองดารินที่ตอนนี้อีกคนอยู่ในระดับที่สูงกว่าเธออย่างเห็นใจ การเป็นคนดังใช่ว่าจะดีเสมอไป แม้เวลาที่จะทำธุระส่วนตัวยังถูกคุกคามเลย เสียงหัวใจของทั้งคู่ดังแข่งกัน ยิ่งสกายเบียดชิดตัวเธอมากเท่าไหร่ เสียงหัวใจของเธอก็ยิ่งเต้นดังโครมครามแทบจะหลุดออกมามากเท่านั้น ร่างสูงโปร่งเผลอสูดกลิ่นความหอมที่คุ้นเคยเข้าเต็มปอด กลิ่นนี้ที่เธอจำมาได้ดีตอนอยู่ที่ค่าย ไม่ผิดใช่ไหม หากเธอจะคิดว่าคนที่อยู่ที่ค่ายคือผู้หญิงตรงหน้านี้ สกายหันหน้าไปทางอื่น เมื่อเผลอจ้องมองหน้าอกหน้าใจของดาริน เสียงหัวใจของอีกคนเต้นดังตึกตักจนเธอได้ยินมันชัดเจน นั่งอยู่ตรงนี้ก่อนนะ เดี๋ยวพี่จัดการเอง สกายกระซิบที่ข้างหูของอีกคนเบาๆ ก่อนจะหยิบโทรศัพท์มือถือของตัวเองออกมา แล้วพิมพ์อะไรบางอย่างออกไป เอริน ดารินถูกแฟนคลับตามมาที่ห้องน้ำอ่ะ แกช่วยล่อแฟนคลับออกไปทีสิ แล้วกลับคอนโดแกไปก่อนเลยนะ เดี๋ยวพี่ไปส่งดารินที่คอนโดให้เอง โอเค เดี๋ยวไปล่อให้ ฉันฝากดารินด้วยนะพี่สกาย อ้าย แก นั่นพี่ดารินนี่ ไปไป รีบตามไปถ่ายรูปพี่เขาเร็ว กลุ่มแฟนคลับที่ตามดารินพากันออกจากห้องน้ำไป จนเสียงนั้นเงียบลง สกายใช้หูแนบฟังความเคลื่อนไหวด้านนอก ก่อนจะมั่นใจว่าไม่มีใคร จึงค่อยๆเปิดประตูพร้อมชะโงกหน้าออกมาดู ไปกันหมดแล้ว สกายหันไปบอกดารินที่ยังคงนั่งที่ขอบปูนหลังชักโครก ด้วยใบหน้าที่เปื้อนรอยยิ้มด้วยความดีใจ ผ่านทำให้ดารินถึงกับเสียอาการไปอีกรอบ ดารินขยับตัวเล็กน้อยก่อนจะลงยืนสู่พื้น หากแต่นั่นเป็นรองเท้าส้นเข็มที่เหยียบลงบนพื้นกระเบื้อง ก็ทำให้เธอเสียการทรงตัว สกายคว้าตัวอีกคนไว้อย่างรวดเร็ว พร้อมกอดประคองไว้แน่น ปากบางของดารินชนเข้ากับแก้มนวลขาวของอีกคนอย่างจัง ทั้งสองเบิกตากว้างก่อนจะเป็นดารินที่ดึงสติตัวเองกลับมาได้ทัน ด้วยใบหน้าที่เห่อร้อนด้วยความเขินอาย เออเออ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจ จะลงทำไมไม่รอพี่ก่อน เดี๋ยวก็เจ็บตัวหรอก พี่สกายทำอะไรคะเมื่อกี้ ทำไมเด็กที่อยู่หน้าห้องน้ำถึงกรูกันออกไปได้ สกายบอกให้ดารินฟังว่าตนไลน์บอกเอรินให้ล่อแฟนคลับของดารินออกไป ก่อนจะบอกว่าเขาจะเป็นคนไปส่งดารินกลับคอนโดเอง ณ คอนโดสองแฝด รถคันหรูของสกายจอดสนิทที่หน้าคอนโดของสองแฝด ตลอดระยะเวลาที่เดินทางมา ดารินไม่กล้าพูดอะไรกับสกายเลย เป็นเพราะอะไรเธอก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน มันทำตัวไม่ถูก ไม่เป็นตัวเอง แต่สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดนี้ เพียงเพราะเธอเขินสกายก็เท่านั้นเอง ดูน้องดารินอึดอัดนะคะ เวลาอยู่กับพี่ พี่ขอโทษละกันที่พี่ทำอะไรให้เราไม่พอใจ และตัดสินใจทำแบบนี้โดยที่ไม่ถามน้องดารินก่อน สกายพูดไปก็ใจแป้วไป นี่เขาคงทำให้อีกคนรู้สึกไม่ดีใช่ไหมนะ ทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ล่ะ อุตส่าห์ได้เจอกันทั้งที แต่ดูเหมือนดารินจะไม่ได้ประทับใจเธอเลยสักนิด ไม่เป็นไรค่ะ ฉันแค่ไม่รู้จะคุยอะไรกับพี่สกาย ไม่รู้จะเริ่มต้นยังไง เพราะเราก็เพิ่งรู้จักกัน อย่าคิดเป็นอย่างอื่นไปเลยนะคะ แต่ก็ขอบคุณมากนะคะที่มาส่ง ดารินพูดออกไปเหมือนไม่ได้คิดอะไรมาก แต่ทำไมหัวใจเธอถึงเจ็บและหน่วงได้มากถึงเพียงนี้ แค่เห็นแววตาเศร้าๆของอีกคน อ่ะ เดี๋ยวก่อน พี่มีของมาคืน ดารินเปิดดูถุงกระดาษที่สกายยื่นส่งมาให้เธอ ของด้านในทำให้เธอนึกขึ้นได้ว่าเธอลืมมันไว้ที่ห้องพักตอนไปค่าย ขวดน้ำหอม ขอบคุณนะคะ นึกว่าลืมไว้ที่ไหน เออ ฉันหมายถึงเอรินนะคะ ที่เอาของฉันไป แล้วดันลืมของไว้ ดารินเผลอพูดอย่างลืมตัว ก่อนเธอจะรีบพูดแก้สถานการณ์นั้นให้อีกคนเข้าใจว่าเป็นเอรินที่ลืมของสิ่งนี้ไว้ ค่ะ น้ำหอมกลิ่นนี้หอมหวาน และเหมาะกับน้องดารินมากนะ อย่าเปลี่ยนไปใช้กลิ่นอื่นเลยนะคะ พี่ว่ากลิ่นนี้เหมาะสมกับเราที่สุดแล้ว ดารินอมยิ้มน้อยๆส่งไปให้อีกคนก่อนจะลงจากรถไป เธอได้แต่คิดด้วยความหมกมุ่น ทำไมรุ่นพี่ของเอรินถึงชอบพูดให้เธอเขินเขาได้มากขนาดนี้ เหมือนเป็นคำร้องขอว่าอย่าเปลี่ยนไปใช้กลิ่นอื่นเลยนะ กลิ่นนี้พี่ชอบ มันเหมาะกับเธออะไรแบบนี้ ทำไมเธอฟังแล้วใจมันฟูเหมือนปุยนุ่นที่ลอยเคว้งไปตามสายลมเลยนะ